ธนบัตรห้าร้อยบาทแบบที่สิบเอ็ด ภาพด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุย ส่วนภาพด้านหลัง นะครับ เป็นภาพพระปรางค์ นะ สามยอด ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัด ลพบุรี ขนาดของธนบัตรก็คือ แปดจุดสองห้า คูณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เซนติเมตร วันที่ประกาศใช้ก็คือ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ นี่เป็นธนบัตร ฉบับละ ห้าร้อย บาท นะครับ นะเราก็จะ เห็นนะ เป็นสีม่วงนะครับ นะซึ่งก็เหมือนกับ ปัจจุบัน นะเนื่องจากว่าพอเราใช้นาน นะ ชาวบ้านก็จะติดนะ ว่าม่วงเนี่ย เป็นแบงค์ห้าร้อยบาทนะครับ ธนบัตรห้าร้อยบาทนะนี่แบบนี้ก็เป็นแบบที่สิบเอ็ด นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม